สวัสดี
สวัสดีครับ
พบกับช่อง
ปอย เปรม
ฟรีสไตล์
วันนี้เรามาทำบุญที่
วัดหนองแสะอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วทำบุญ
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
วันพรุ่งนี้เขาจะมีงานทำบุญ
วันปิยะ
วันปิยมหาราช
จะทำบุญของทุกปี พรุ่งนี้ไม่ว่างเลยมากลางคืนเลย เอา
ยาหอม
ยาหอมเจ้าประจำซึ่งมาทุกปีครับ
เดี๋ยวเราเอาไปถวายก่อน
ไปตามมันเลย
เอาประเคนไว้ก่อน เอาประเคน
เอาประเคน
อันนี้ก่อนประเคนวัตถุไทยธรรมประเคนวางปัจจัย เอาเราประเคนนั้นมาเอาประเคนเนาะ ยาเอา เอาละ
มาก่อนเลย
ขออนุโมทนาบุญ กับโยม ได้น้อมนำจตุปัจจัยบูชา บัตรการกุศลสมทบทุนซื้อศิลาแรงสร้างกำแพงวัดหนองแสะในวันนี้ขออนุโมทนาในวันนี้นั่นโยมตั้งใจ เอายาหอมมาแจกพรุ่งนี้จะแจก พรุ่งนี้มาแจกเองได้ไหม มาแจกเองได้ไหมเอาพรให้โยมเอายามาแจก ยาคำว่ายาเป็นสมุนไพร ยาแปลว่าแสดงน้ำใจ ยาถึงแม้ว่ารักษาสุขภาพแต่แสดงซึ่งน้ำใจ โยมเป็นอีกคนหนึ่งที่อวยพรทุกคนให้มีสุขภาพดี โยมเป็นคนมีน้ำใจ พระพุทธองค์ทรงว่า คนมีน้ำใจนี้เปรียบเสมือนบ่อน้ำที่เป็นบ่อน้ำซึมทราย หรือว่าเป็นบ่อน้ำที่ที่ดีเหมือนกับเดี๋ยวนี้เป็นบ่อน้ำซึมทรายเดี๋ยวนี้โยมน้ำใจเหมือนบ่อน้ำซึมทรายขอให้โยมเจริญรุ่งเรืองอุดมโภคทรัพย์แก้วแหวนและเงินทองเพื่อไหลมาเทมาเหมือนบ่อน้ำซึมทรายสมดังใจทุกอย่างทุกประการแล้วขอให้กิจการงานโยมเจริญรุ่งเรืองที่โยมมีจิตเป็นบุญเป็นกุศล มีน้ำใจตั้งใจลุกละปูนมาเอาบัตรการกุศลมาเอายาหอมยาดมมาแจกขออนุโมทนาบุญนะโยมเน้อเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดยะถาวาริวหา ปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติมณิโชติระโสยถานรณิไม่มีในทุลุตลอดถึงบริวารสลงคงปัจจตุปัจจัยและเวชภัณฑ์ยายาลมร้อยแปดมาปะทะปนาถวายสมิสันตุปันอุดมโสมดังกรรมกปาถนานำมายังโจกปีโจกเดือน โจกวันโจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามโสมดังใจทุกอย่างทุกประการสัพพีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตวันตรโยสุขีติขายุโกอายุวันโนสุขังปะลัง ขอให้หลับให้รวยสองมือเจ้าได้จับเงินแสนสองแขนได้หอบเงินล้านสามเดือนเจ้าได้เป็นเศรษฐีมีทรัพย์สามปีเจ้าร่ำรวยภวันตุเม ขอให้ดวงดีตลอดไปด้วยเถิดรวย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 
คือมีโอกาสที่จะได้สนทนาธรรมกับท่านพระครูอุทัย
เจริญพร
สนทนาธรรมกับท่านพระครูเกี่ยวกับพระอาทิตย์ พระจันทร์ องค์ราหู เนื่องจากว่าท่านจะมีชื่อเสียงเกี่ยวกับการดูดวงเสริมโชคชะตาเนาะ
การดูดวง ครับผม ครับ
โอเค
มาวัดหนองแสะจะพลาดไม่ได้เลยครับ กับการดูดวงของท่านพระครูอุทัยครับ
โอเค
ครับมาสนทนาธรรมกับท่านพระครูครับผม
ตั้งแต่ขอถามท่านพระครูในฐานะที่ท่านพระครูมีชื่อเสียงเกี่ยวกับการดวงดูดวงชะตาราศีอะจ้ะ
อืมอืม
จะถามท่านพระครูว่า พระอาทิตย์พระจันทร์องค์ราหูเนี่ยเกิดขึ้นได้จะใดอะจ้ะขอท่านพระครูช่วย อธิบายกรรมนะจ๊ะ
อ๋อเจริญพรคุณโยม คำว่าพระอาทิตย์ พระจันทร์พระราหูนี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ครับ
ใน สมัยพุทธกาล ขณะที่พระพุทธองค์ เสด็จ เดินอากาศ สามก้าวไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อพระพุทธเจ้าหันว่าพระพุทธเจ้านี่อัศจรรย์อย่างยิ่งสามารถเดินสามก้าวเนี่ยไปถึง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระพุทธเจ้ามีอัศจรรย์ว่าพระพุทธเจ้ามีอัศจรรย์อย่างยิ่งเนี่ย พระพุทธเจ้าเสด็จกลับ กลับมาที่ สวรรค์แห่งชั้นหนึ่งคือชั้นดุสิต เมื่อมาถึงสวรรค์ชั้นดุสิตนั่นน่ะ พระพุทธเจ้าเทศน์ทำให้คนทั้งหลายฟังมีแม่ของพระองค์ท่านเป็นต้น คือสิริมหามายาเมื่อเทศน์ทำเรียบร้อยแล้วนั่น พระอินทร์ หันว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีอัศจรรย์ คงจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถอธิบายหรือว่าบอกรู้ว่าพระอาทิตย์เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไรพระจันทร์เกิดขึ้นอย่างไร แล้วก็ ดวงต่างๆเนี่ยคำว่า มีหำผ้าหนึ่งที่บางคนบอกว่าเออพระราหู บางคนก็บอกว่า
ครับ
ยักษ์ บางคนก็บอกว่ากุมพัน
ครับ
ความจริงและนั่นนี่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าพระอินทร์ถาม ไหว้สาพระศาสดา ตะวันมันเกิดได้อย่างไร พระศาสดาก็บอกว่า ดูลาพระอินทร์ ตะวันเนี่ยมี ลูกเศรษฐีสามคนในสมัยนั้น
ครับ
ลูกเศรษฐีสามคนในสมัยนั้น ด้วยแรงอธิษฐาน สามคนหนึ่งผู้ชาย หนึ่ง คนที่สองก็ผู้ชายหนึ่งคนที่สามก็ผู้ชายหนึ่ง คนที่หนึ่งนั่นน่ะได้ สลุงทองมาอันหนึ่งเอาเข้าเข้าใส่โยงขึ้นอธิษฐาน บุญกุศลเขาอธิษฐานนี่นะเนาะโยงขึ้นอธิษฐาน อธิษฐานในอนาคตเนี่ย ข แรงอธิษฐานเนี่ยได้เกิดเป็นดวงพระอาทิตย์ปรารถนาอย่างนี้ก็เลยไปเป็นดาวพระอาทิตย์แต่ชื่อ สุริยเทพ ชื่อของเขาเนี่ยชื่อว่าสุริยเทพ แรงอธิษฐานบันดลแต่ สมสำเร็จอันมุ่งหวังแต่ได้ไปเป็นดาวพระอาทิตย์อยากจะให้ส่องโลกโลกาให้ได้สว่าง ก็เป็นผลสำเร็จ อ้ายน้องหันคนหนึ่งคนที่สองหันอ้ายอธิษฐานเป็น พระอาทิตย์ละ แกก็นึกว่าเอ๊ะมันมีต่อมีสุริยะแล้วก็จะต้องมีอย่างกลางคืนอย่างแน่นอนก็อธิษฐานว่าข้าพเจ้าในอนาคตเนี่ยขอให้ไปเกิดเป็นจันทรเทพ หรือว่าจันทร์สุริยเทพ เขาก็สำเร็จ เขาก็สำเร็จถึงแรงอธิษฐานจากการใส่บาตรเนี่ยแรงอธิษฐานจิตแล้วก็ไปเป็นสุริยเทพแต่ ตามที่ตนปรารถนาไว้ มีแสงที่นวลเจิดจ้าอยากจะส่องให้มนุษย์เดินส่องเป็นโลกโลกาเนี่ยให้มนุษย์เดิน เป็นแสงนวลนวล แล้วคนล่าอ้ายแสดงอ้ายได้ไปหมดละพระจะพระอาทิตย์ก็ได้ละอ้ายได้ไปละพระจันทร์อ้ายก็ได้ไปแล้วละ น้องล่าได้อธิษฐานได้กับได้ได้ก๊อกมาอันหนึ่งได้กับบุงมาอันหนึ่ง
ค่ะ
อ่าได้กับบุงมาอันหนึ่ง น้องล่าอธิษฐาน อธิษฐานว่าใด อธิษฐานในใจได้ได้เพื่อนี่ความว่าใครเป็นอ้ายเขาถ้าที่เป็นน้องได้แน่นะเออใครเป็นอ้ายเขาเนี่ยอธิษฐานนะ
จ้ะ
ครับ
แต่ใครเป็นอ้ายเขา แล้วบอกคืออ้ายหู้
จ้ะ
และอธิษฐานขอให้อิทธิฤทธิ์ และมีบุญญาฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ก่อนแล้วขอให้มีบุญญาฤทธิ์
จ้ะ
ขอให้ไปอยู่เคียงข้างกับอ้าย และอิทธิฤทธิ์อะไรอย่างก็ได้แกก็เลยเบ่งอิทธิฤทธิ์คล้ายๆเหมือนว่า ยักษ์ คล้ายๆเหมือนว่ากุมพัน คล้ายๆเหมือนว่าผู้มีฤทธิ์อ่ะแสดงแบบมีฟันที่ใหญ่ๆก็คืออิทธิฤทธิ์
เจ้า
ทำอย่างก็ได้ก็คืออิทธิฤทธิ์ขอให้มีฟัน
เจ้า
อิทธิฤทธิ์ขอให้
ตัวใหญ่
อ่า แบบ อุ้มพระอาทิตย์หรือว่าสุริยะได้ที่จริงแล้วนั่นแกแกเบ่งอิทธิฤทธิ์ของแกมาได้
เจ้า
เพราะว่าอ้ายคนก็หันเป็นตะวันบนมนุษย์หัน กลางคืนอ้ายแห่งคนนึงก็หันเป็นพระจันทร์คนหันแต่แกเนี่ยกลัวว่ามีไผหันแกเลยเบ่งอิทธิฤทธิ์อยู่ข้างหลัง
จ้ะ
อยากจะให้คนหันเต้ากันก็เลยเป็นว่าพระราหูพระราหูนี่มาค้นใจกันว่าคือว่ามันเป็นเมื่อคืน
จ้ะ
เจ้า
ครับ
อ่าที่จริงแล้วนั่นเขาเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์
ครับ
อ่าก็เลยใส่ชื่อว่าผู้มีอิทธิฤทธิ์และคนเป็นคนเล่าขานกันว่าพระราหูพระราหูก็คือ
ครับ
อ่าก็จริงอยู่เหมือนพระราหูเพราะมันเกิดกลางคืน
ครับ
อ่ามันเกิดบางวันอ้ายมาปะกันจึงจันทร์สุริยะและจันทระ
จ้ะ
จันทร์สุริยะมาปะกันเหมือนเขาว่าจะพูดว่าจันทร์สุริยะคาต
ครับ
หรือว่าสุริยคาต
ครับ
เจ้า
คือมาเจอกันมาปะกันมาส่วนอ้ายกับน้องมาเจอกันและเมื่อคืนก่อนน้องมาเจออ้ายคนกลางนะ
ครับ
จันทร์สุริยคาตก็เกิดเป็นคำว่า
เจ้า
ตะวันเกิดได้ไหนว่าเกิดจากแรงอธิษฐานของอ้ายคือไปเป็น สุริยเทพ และคนที่สองอธิษฐานจากชัยบาลเนี่ยขอให้ได้เกิดเป็นแสงนวลจ้านั่นก็คือจันทราเทพไอ้ตัวล่าตัวล่านี่ก็อยากจะให้คนหันก็คือเป็น
เป็นแล้ว
ผู้มีอิทธิฤทธิ์
อ๋อเป็นผู้มี
อิทธิฤทธิ์นะและคนที่ใส่ชื่อพระราหู บางคนว่า ไปเกลียดพระราหูว่ามุ่งมุ่งไล่แก่พระอาทิตย์มุ่งไล่แก่พระจันทร์ปัจจัยคือเป็นพี่กับน้องเป็นอ้ายเป็น
เจ้า อ๋อก็เป็นพี่น้องกัน
เป็นสหายเดียวกันเป็นพี่น้องวงศาคณาญาติเกิดมาที่เดียวกันแล้วก็ไปอธิษฐานเกิดที่เดียวที่เดียวกันคนห้าว่าอยู่ที่แรงอธิษฐาน
เจ้า เจ้า เจ้า
เจริญพร
เจ้า
ครับหลังจากได้ที่ได้สนทนาธรรมกับท่านพระครูอุทัยก็ได้ ความรู้นะครับ ว่าพระอาทิตย์พระจันทร์และพระราหูอ่ะ
มีที่มายังไง
มีที่มายังไงครับ
ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ